สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเก๋นะคะ จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องประสาทสัมผัสของเรา การเขียนงองู และฝึกลากเส้นพื้นฐาน เรามาเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็กขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 8 นะคะ เรามาเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆคะ หน้านี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องประสาทสัมผัสของเรานะคะ ทีนี้ประสาทสัมผัสของเราเนี่ยมีทั้งหมด 5 ชนิดนะคะ มีอยู่ทั้งหมด 5 ชนิดด้วยกัน ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของเราช่วยในการรับรู้สิ่งต่างๆรอบตัว เรามาดูอันแรกกันก่อน อันที่ 1 ตา ตารับรู้สิ่งที่มองเห็นนะคะ ต่อไปประสาทสัมผัสอันที่ 2 คือหู หูรับรู้เสียงที่ได้ยินนะคะ ต่อไปประสาทสัมผัสที่ 3 ก็คือจมูก จมูกรับรู้กลิ่นนะคะ ต่อไปประสาทสัมผัสที่ 4 ลิ้น ลิ้นอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ เด็กๆรู้นะคะ อยู่ในปากเราใช่ไหมคะ ลิ้นรับรู้รสชาติของอาหาร และสุดท้ายมือนะคะ ประสาทสัมผัสที่ 5 คือมือ มือและผิวหนังรับรู้ความรู้สึก ใช่ไหม ทีนี้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ชนิดนี้เด็กๆรู้แล้ว เรามาดูตรงนี้กันเลยนะคะ มาดูเนื้อหาตรงนี้ จมูกนะคะ จมูกดมกลิ่น smell smell แปลว่าดมกลิ่นนะคะ จมูกเราจะดมได้ทั้งกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นได้ทุกชนิดเลย เรามาดูแป้ง เด็กๆว่าแป้งมีกลิ่นหอมหรือเหม็นคะ กลิ่นหอมใช่ไหมคะ ต่อไปถังขยะ ขยะเหม็นหรือหอมคะลูก เหม็นใช่ไหมคะ จมูกเรารับรู้ได้ว่าเหม็นใช่ไหม ต่อไปจมูกแล้วต่อไปตา ตามีไว้มองเห็นนะคะ sight แปลว่ามองเห็นนะคะ ตาเรามีไว้ทำอะไรมั่ง ไว้ดูทีวี ไว้ดูโทรทัศน์ใช่ไหมคะ ไว้ดูโทรทัศน์นะคะ เอาไว้อ่านหนังสือก็ได้นะคะ หรือมองสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะ อันนี้คือตา ต่อไปประสาทสัมผัสอันที่ 3 คือหู หูมีหน้าที่อะไรคะ หูมีหน้าที่รับรู้เสียงนะคะ รับรู้เสียงนะคะ hearing นะคะ รับรู้เสียง เสียงจากอะไรบ้างเอ่ย เสียงจากนี่วิทยุเทปนี่ใช่ไหมคะ เสียงจากโทรโข่ง นะคะ เสียงจากหมาสุนัข สุนัขเห่าใช่ไหมคะ อันนี้คือการรับรู้เสียง อย่างคุณครูพูดเด็กๆก็ได้ยินเสียงคุณครูนะคะอันนี้ก็คือได้ยินเสียงเพราะเรามีหูใช่ไหมคะ หูมีไว้สำหรับรับรู้เสียงและได้ยินนะคะ ต่อไปประสาทสัมผัส อันที่ 4 ก็คือลิ้น เด็กๆรู้ไหมคะลิ้นอยู่ตรงไหน ลิ้นอยู่ในปากของเรา ลิ้นมีหน้าที่ชิมรสนะคะ หรือเทสนะคะ ลิ้นมีหน้าที่ชิมรส รสชาติของอาหารมีอะไรบ้าง รสชาติเค็ม เค็มนี่คืออะไรคะอันนี้น้ำปลา น้ำปลาจะมีรสชาติเค็มนะคะ นอกจากน้ำปลามีอะไรคะลูก เกลือใช่ไหมเกลือมีรสชาติเค็ม ต่อไปเรารับรู้รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยวก็ มะนาวใช่ไหมคะ มะนาวมีรสชาติเปรี้ยว ต่อไป รสชาติหวาน หวานคืออะไรนี่ขนมอะไรคะลูก ทองหยอดใช่ไหม ทองหยอดมีรสชาติหวาน นะ ต่อไปรสชาติอีกอันนึงก็คือขม ขมนะคะ นี่คือมะระ มะระจะมีรสชาติขม ทำไมเราถึงรู้ว่า มีรสชาติเค็ม เปรี้ยว หวานหรือขม เพราะเรามี ลิ้นเอาไว้ รับรส เอาไว้ชิมรส เราถึงรู้ว่ารสชาติอาหารต่างๆ มีรสชาติแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นประสาทสัมผัสทางลิ้น ต่อไปอันสุดท้าย ประสาทสัมผัส นะคะ มือและผิวหนัง นะ มือและผิวหนัง เอาไว้สัมผัสใช่ไหม เอาไว้จับ นะ สัมผัสคือ touch นะคะ สมมุติว่าเด็กๆจับ ของแข็ง อันนี้เป็นบล็อกใช่ไหมคะ เป็นบล็อก เป็นพลาสติก เป็นไม้ พอเด็กๆจับ เด็กๆก็จะรู้สึกว่ามันแข็ง แข็งคือพอจับลงไปแล้วจะไม่ยุบลงไป นะคะ ต่อไปมาดูตัวหมีสิคะ หมีมีลักษณะคือนุ่มนะคะ นอกจากหมีมีอะไรที่ลักษณะนุ่มอีกคะลูก ผ้าใช่ไหม ผ้าที่จับแล้วลักษณะนุ่มๆมือ นะ เด็กๆน่าจะมีหมีที่บ้านลองจับดูนะคะ ลักษณะนุ่มจะเป็นแบบหมีที่เรามีนะคะ หรือตุ๊กตาที่เรามี ที่ทำมาจากผ้านะคะ ต่อไป ร้อน นะ ถ้ามือเราไปโดน น้ำร้อนในแก้วนี้เห็นควันขึ้นไหมคะ จะมีลักษณะร้อน มือเราสัมผัสได้ว่าร้อน นะคะ อันนี้เป็นประสาทสัมผัสทางมือและผิวหนัง ต่อไป น้ำแข็งอยู่ในแก้ว น้ำแข็งก็มีลักษณะเย็นใช่ไหมคะ มือเราไปสัมผัส เราก็สัมผัสได้ว่าอันนี้คือเย็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมือกับผิวหนังเนี่ย มีไว้เพื่อสัมผัสให้รู้ว่าสิ่งนั้น แข็งหรือนุ่ม ร้อนหรือเย็นนะคะ นี่เป็นประสาทสัมผัสทั้ง5นะคะ ทีนี้แบบฝึกตรงนี้เขาบอกว่าสนทนาการใช้ประสาทสัมผัส รับรู้สิ่งต่างๆแล้วทำเครื่องหมายถูก ทับภาพเครื่องใช้ที่เคยใช้ฟังเพลง นะคะ เด็กๆคะ อันไหนที่เราใช้ฟังเพลงคะ หูใช่ไหมคะ เด็กๆก็ขีดเครื่องหมายถูกนะคะ ที่หูเลยค่ะ นะคะ แบบนี้นะคะ ขีดเครื่องหมายถูกที่หูแบบนี้เลย ทำได้ไหมคะลูก เดี๋ยวเด็กๆลองไปทำดูนะคะ แล้วก็ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูตรวจดูนะคะ คุณครูจะคอยดูว่าเด็กๆทำถูกหรือเปล่านะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆนำหนังสือฝึกคัดกอไก่ถึงฮอนกฮูกเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า 8 นะคะ เดี๋ยวจะมาเรียนรู้กันค่ะ เด็กๆคะหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเขียนตามรอยปะงองู แต่ก่อนที่เด็กๆจะเขียนตามรอยปะงองูนะคะ เรามาดูวิธีการเขียนงองูกันก่อนค่ะ เริ่มที่หัวกลมๆ แล้วก็ลากตรงลงมาข้างล่าง ลากเฉียงขึ้นไปทางซ้าย ดูอีกรอบนึงนะคะ เขียนหัวกลมๆ ลากเส้นตรงลงมา แล้วเฉียงไปทางซ้าย อันนี้เป็นวิธีการเขียนงองูนะคะ เด็กๆดูแล้วทีนี้เรามาดูแบบฝึกกัน นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเริ่มเขียนงองูตามรอยปะนะคะ เขียนไปทีละตัวทีละตัวให้ครบแถว นะคะ มีทั้งหมด3แถว อันนี้ตามรอยปะ ที่มีครบเลย ครบเป็นตัวงองูนะคะ เด็กๆก็เริ่มเขียนเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เขียนไปทีละตัวทีละตัวนะคะ ให้ครบทั้ง3แถว ต่อไป แถวนี้เขามีงองูมาให้แค่มีหัวกลมๆแล้วลากเส้นตรงลงมาใช่ไหม เด็กๆก็ต้องเริ่มเขียนตามรอยปะตั้งแต่หัวกลมๆนะคะลูก แล้วก็ลากตรงลงมาแล้วก็เขียนเฉียง เฉียงขึ้นไปทางซ้ายนะคะ ไม่ใช่ว่าพอเจอปุ๊บเด็กๆลากเส้นเฉียงอย่างเดียว ลากเส้นเฉียงอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เด็กๆจะต้องเริ่มที่หัวกลมๆนะคะ ลากลงมาแล้วก็ลากเส้นเฉียง นะคะ เขียนให้เป็นงองูเต็มๆแบบนี้ นะคะ เขียนแบบนี้นะคะ พอครบถึงแถวนี้แล้ว มาแถวนี้ แถวนี้เขามีจุดให้ใช่ไหมคะ เด็กๆจะต้องเขียนงองูเองตามจุดนะคะลูก เขียนเอง คุณครูจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ตามจุด เห็นไหมคะลูก คุณครูวางงองูตามจุดเลยนะ เขียนตามจุดนะคะ ทีนี้เด็กๆก็เขียนตามจุดให้ครบทั้งสองแถวเลย นะคะ ให้ครบจนถึงจุดสุดท้ายตรงนี้เลย พอเด็กๆเขียนงองูครบทุกตัวแล้ว อย่าลืม เด็กๆจะต้องมาทำไมคะ ตรงนี้ มาระบายสีงูให้สวยงามนะคะ คุณครูจะระบายให้ดูนะ นี่คุณครูระบายงูแล้ว เด็กๆระบายเป็นสีอะไรก็ได้ตามใจเลย เพราะงูก็มีหลายสีนะคะลูก ระบายให้สวย พอเด็กๆทำเสร็จนะคะ เด็กๆก็ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ผู้ปกครองส่งผลงาน ส่งตามอัลบั้ม ของแต่ละห้องที่จัดไว้ เดี๋ยวคุณครูก็จะคอยตรวจผลงานเด็กๆกันนะคะ เด็กๆคะ สัปดาห์นี้เรามีแบบฝึกทั้งหมด3เล่มด้วยกันนะคะ เล่มนี้เพิ่มมาใหม่นะคะ เป็นภาษาอังกฤษปฐมวัยนะคะ เล่มนี้เด็กๆเปิดไปหน้าที่2เลย เรามาดูกันเลยนะคะ เด็กๆคะแบบฝึกหน้านี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆฝึกลากเส้นพื้นฐานนะคะ โดยที่เด็กๆลากเส้นตามรอยปะ แล้วฝึกลากเส้นเอง นะคะ เส้นแรกที่เราจะเขียนกันก็คือเส้นตรงนะคะ เส้นที่2คือเส้นโค้ง และเส้นที่3คือเส้นลูกคลื่นนะคะ เรามาดูเส้นแรกกันก่อน เส้นแรกคือเส้นตรงนะคะ เด็กๆจะลากจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ หรือจะลากจากข้างล่างขึ้นข้างบนก็ได้นะคะ เส้นตรงอันนี้นะคะเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อันนี้คุณครูลากจากข้างล่างขึ้นข้างบน แบบนี้นะคะ เด็กๆก็ลากไปทีละเส้นทีละเส้นนะคะ ต่อไป ตรงนี้นะคะ นี่คุณครูลากจากข้างบนลงมาข้างล่างดูอีกเส้นหนึ่งนะคะ แล้วทีนี้เด็กๆก็ลากนะคะให้ครบทั้ง3แถวเลย ทำไมคุณครูถึงฝึกให้เด็กๆลากจากข้างบนลงมาข้างล่างบ้างหรือจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนบ้างเพราะว่าเส้นโค้งนะคะกับเส้นลูกคลื่นนี้เด็กๆจะต้องฝึกลากนะคะอย่างเส้นโค้งเด็กๆจะต้องฝึกลากโค้งขึ้นไป จากข้างล่างขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะคะ ส่วนเส้นลูกคลื่นเด็กๆก็จะต้องลากจากข้างบนนี้นะคะลากลงมา ขึ้น ลงมาโค้งแล้วก็ขึ้น ลงมาโค้งแล้วก็ขึ้น นะคุณครูจึงให้เด็กๆลากเส้นจากข้างบนลงล่างบ้างแล้วก็จากข้างล่างขึ้นข้างบนบ้างเรามาดูเส้นที่2กันเส้นโค้งนะคะ เด็กๆก็เขียนตามรอยปะเลยจากจุดนี้นะคะ ลากลงมาโค้งลงมาขึ้นแล้วก็โค้งลงมา ขึ้นแล้วก็โค้งลงมานะคะ แบบนี้นะคะลากเส้นให้ครบนะคะ ทุกเส้นเลยเส้นโค้งทุกเส้นเลยต่อไปเรามาดูเส้นลูกคลื่นนะคะ เส้นลูกคลื่นนี้ลากจากข้างบนลงมาโค้งขึ้น ลากลงมาโค้งแล้วก็ขึ้น ลากลงมาโค้งแล้วก็ขึ้นนะคะพอเด็กๆลากเสร็จเด็กๆก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ แล้วเด็กๆก็ ลาก ตามรอยปะนี้นะคะ ทุกเส้นเลย นะคะให้ครบทุกแถวเลย นะคะ ต่อไปเรามาดูอีก งานอีกงานหนึ่งเรามาดูพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆคะเรามาดูแบบฝึกตรงนี้นะคะซึ่งต่อเนื่องจาก เส้นข้างบนนะคะ ตรงนี้นะคะเขาจะให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะแล้วฝึกลากเส้นเองนะคะโดยที่เด็กๆลากจากจุดนี้นะคะข้างบนลงมาข้างล่าง ลากลงมาตามรอยปะนะคะ ทีนี้พอตรงนี้ปุ๊บไม่มีรอยปะแล้วเขาจะให้เด็กๆลากเองเลยนะคะโดยที่เด็กๆเริ่มจากจุดนี้แล้วก็ลากตรงลงมานะคะ ดูแบบที่คุณครูทำเห็นไหมคะลากจากข้างบนลงมา นี่นะคะ ต่อไปเด็กๆก็ทำเองลากเส้นตามจุดนี้นะคะลากลงมาเลย พอเสร็จแล้วมาดูเส้นโค้ง ตรงนี้เรียกว่าเส้นโค้งนะคะ เด็กๆก็เริ่มจากข้างล่างนี้ เขียนโค้งลากลงมา ลากขึ้นไป โค้ง แล้วก็ลากลงมา ลากขึ้นไป โค้ง แล้วก็ลากลงมานะคะทำแบบนี้ทุกเส้นเลย พอมาถึงตรงนี้ไม่มีเส้นแล้ว ให้เด็กๆลากลงมาเองเลยนะคะ ตรงที่ว่างๆนี้เด็กๆก็ลากเองเลยนะคะ เขียนตรงขึ้นไปโค้งแล้วก็ลากลงมา ก็จะได้แบบนี้นะคะพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ เด็กๆก็เหมือนเดิม เขียนตามรอยปะลงมา ลากลงมาเองเลย พอถึงตรงนี้ไม่มีรอยปะแล้วนะคะ เด็กๆก็ลากเองเลย โค้ง แล้วก็ลากลงมา ลากขึ้นไปโค้ง แล้วก็ลากลงมา ทำให้ครบทุกจุดนะคะ พอเสร็จแล้วเด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือเส้นโค้ง ต่อไปเส้นลูกคลื่น เส้นลูกคลื่นนะคะ เด็กๆก็จะเริ่มจากข้างบนจากจุดนี้นะคะ ลากลงมา โค้ง แล้วก็ลากขึ้นไป ลากลงมา โค้ง แล้วก็ลากขึ้นไป ตามรอยประนะคะ พอตรงนี้เด็กๆก็ลากเองเหมือนเดิม ลากไปหาจุดนี้นะคะ ตรงนี้เสร็จที่ว่างๆเด็กๆก็เขียนเองนะคะ เขียนเอง เด็กๆก็จะได้แบบนี้นะคะ พอเสร็จแล้วก็ลากตามรอยปะเช่นเดิม พอมาตรงนี้ปุ๊บเขามีจุดให้เด็กๆต้องลากเองแล้วนะคะ ลากเองแบบนี้เลยนะคะพอเด็กๆทำเสร็จก็จะได้ภาพแบบนี้นะคะเด็กๆลงมือทำนะคะ พอเสร็จแล้วก็ให้ผู้ปกครองส่งมาให้คุณครูตรวจ ส่งลงในอัลบั้มแต่ละห้องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะคอยชมผลงานของเด็กๆนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้แบบฝึกก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้ เด็กๆลงมือทำเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเก๋ สวัสดีค่ะ